สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกแฮปปี้เนสสวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆด้วยริบบิ้น4เส้น มือใหม่ก็ทำได้นะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว 40 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 13 เซนติเมตรจะได้แบบนี้ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง4เส้น เส้นที่1ก็จะสวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2ก็จะสวมด้วยเส้นที่3เส้นที่4นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่3ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน4เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง4ด้านเสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง4ด้านนะ กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้ง4ด้านนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง4ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นพับไปด้านหลัง เอียงมาฝั่งด้านซ้าย เสร็จแล้วขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน แล้วค่อยดึงริบบิ้นค่ะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3แล้วก็เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา4เส้นแบบนี้นะเสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะจับหมุนมานะนี่นะคะลีจะให้สังเกตง่ายๆนะตัวนี้คือฐานของเส้นที่4นะคะ นับมาเลยนะคะ1 2แบบนี้เสร็จแล้วเราจะจับริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมาก่อนจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะช่องที่2นี้นะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะจะได้แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะดูความสวยงามอีกนิดนึง จับกลีบให้ลงมานิดนึงนะคะ จะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะใต้เส้นของเขาเองเลยนะให้ริบบิ้นเข้ามาด้านในนะคะหลังเส้นของเขาเองเลยนะนี่นะก็ค่อยดึงริบบิ้นค่ะ นี่นะคะตัวปลายริบบิ้นฝั่งนี้จะให้เสมอตรงฐานนะคะนี่นะ ต่อเลยค่ะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปใต้เส้นของเขาเองเลยนะ นี่นะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ดูความสวยงามนะคะจะได้แบบนี้นะ ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความสวยงามอีกนิดนึง นี่นะ จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะ ของลีจะตัดให้อยู่ในลักษณะนี้นะคะ สวยงามแบบนี้นะ แล้วแต่ชอบนะคะ จะตัดให้ปลายเสมอตรงฐานก็ได้นะคะ หรือว่าแล้วแต่เราชอบเลย จะตัดให้อยู่ในลักษณะไหนนะ นี่นะคะ ลีก็จะตัดให้อยู่ในลักษณะนี้ นี่นะ ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกแฮปปี้เนสสวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆ มือใหม่ก็ทำได้นะคะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ